สวัสดีครับผมพัด Gadget Vader ครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิว gadget ที่ขาดไม่ได้สำหรับใครที่ทำงานสายพิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานพิมพ์งานพิมพ์ content พิมพ์บทความหรือพิมพ์ตอบคอมเมนต์เยอะๆนะครับ แล้วต้องเดินทางบ่อยๆทำงานนอกสถานที่บ่อยๆ น่าจะถูกใจสิ่งนี้ครับ มันก็คือ iClever BK08 นะครับ มันเป็นคีย์บอร์ดแบบพับได้นะ แบบพกพาพร้อม touchpad ในตัวนะครับ ที่ตอนพับเล็กสุดเนี่ย มีขนาดเล็กมากนะครับ ขนาดพอๆกับมือถือ iPhone 15 Pro Max เครื่องหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเห็นตัวเล็กๆ แค่นี้ ฟังก์ชันการใช้งานจะเป็นยังไงครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง iClever นะครับที่ได้ส่งเจ้า iClever BK08 ตัวนี้ มาให้ผมทดลองใช้แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เรามาดูกันก่อนว่าแพ็กเกจเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ แกะกล่องมาเนี่ยก็จะมีตัวคีย์บอร์ดนะครับ พร้อมถุงผ้ากำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีสาย USB-C Type C นะครับ แล้วก็แท่นวางมือถือมาให้ด้วย นะครับ เรามาดูหน้าตานะครับเป็นยังไงนะครับ หน้าตาก็คือเป็นลักษณะคีย์บอร์ดยาวๆแบบนี้แล้วก็พับได้นะครับ ลักษณะการพับเนี่ยเขาเรียกว่า พับแบบ3ทบนะครับ หรือ tri-fold นั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัวหนุน ไม่ให้ตัวคีย์บอร์ดกระดกด้วยเวลาเรากางออกนะครับ แล้วก็มีพอร์ต USB-C สำหรับชาร์จนะครับ ตัวนี้ พอร์ตตัวนี้เนี่ยสำหรับชาร์จเท่านั้นนะ ไม่สามารถต่อคีย์บอร์ดแบบเสียบสายเข้าคอมได้ นะครับ ไม่สามารถใช้งานแบบต่อสายได้นั่นเองนะครับ เป็นไร้สายเท่านั้นนะครับ วัสดุเนี่ยด้านหน้านะครับ เป็นพลาสติกแบบ ABS นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ เกรดอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยลักษณะเป็นคีย์บอร์ดแบบ 60% คือมีเน้นเฉพาะปุ่มที่จำเป็นจะเป็นเท่านั้นนะครับ เพื่อการประหยัดพื้นที่นั่นเอง แล้วก็ตัวปุ่มนะครับเป็นกลไกแบบ Scissor Switch ก็คือสวิตช์แบบกรรไกรนั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยพิมพ์สะดวก เสียงเงียบด้วยนะครับ ขนาดตอนกลางออกสุดเนี่ยนะครับ ความกว้างก็คือ9เซนติเมตรส่วนความยาวคือ 27.8เซนติเมตรนะครับ ความหนา6มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ตอนพับเล็กสุดนะครับ ความกว้างเท่าเดิมครับ9เซนนะครับ แต่ความยาวเนี่ยเหลือ 15.9 เซนเท่านั้น นะครับ ประมาณคืบเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ความหนา 1.8 เซนติเมตรครับ สเปคนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.1 การเชื่อมต่อเนี่ยสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้พร้อมกันถึง 3 อุปกรณ์นะครับโหเยอะมาก น้ำหนัก 220 กรัมเท่านั้นนะครับ ชาร์จใช้เวลาชาร์จจาก 0% นะ จนเต็ม 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ working time ก็คือการพิมพ์อย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดอะไรเลยเนี่ย 60 ชั่วโมงต่อเนื่อง standby time นะครับ 90 วัน แล้วก็ตัวอายุการใช้งานของปุ่มกดนะครับ 3 ล้านครั้งนะครับ 3 ล้าน คลิกอ่ะ คือกดอย่างเงี้ย 3 ล้านทีถึงจะเจ๊งนะครับ เอาง่ายๆถ้าคุณกดทุกๆ 1 วิเนี่ย ต้องนั่งกดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่หยุดเลยนะ ไม่กินข้าวไม่นอน 24 ชั่วโมงต่อเนื่องเนี่ย 34.7 วันปุ่มถึงจะพังนะครับ กดไปเถอะ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้งานได้กับทุกระบบเลยนะ ทั้ง iOS Android Windows แล้วก็ Mac ครับ การใช้งานนะครับทำยังไงครับ ได้มาครั้งแรกแนะนำให้ชาร์จไฟให้เต็มก่อนนะครับ จากนั้นก็กางคีย์บอร์ดออกมานะครับ แล้วก็ กางไอตัว balance stand ด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะทำให้หนุนตัวคีย์บอร์ดไม่ให้กระดกเวลาเราพิมพ์นะครับ ให้คีย์บอร์ดมัน stable มากขึ้นนะครับ การกางออกเนี่ยก็เท่ากับการเปิดคีย์บอร์ดแล้ว ตัวนี้เนี่ยไม่มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดแต่อย่างใดนะครับ แค่เรากางคีย์บอร์ด มันก็เปิดนะครับ ปิด พับคีย์บอร์ดเก็บเข้าไป มันก็ปิดง่ายมากๆนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ 3 อุปกรณ์นะครับ วิธีการเชื่อมต่อสมมติ เราต้องการจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ตัวนี้ให้เราเป็นตัวแรกของเรานะครับ ก็กดปุ่มบลูทูธเบอร์1เนี่ย ค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ ก็จนไฟกระพริบเป็นสีฟ้ากระพริบ ก็คือตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเข้าสู่โหมด pairing แล้วนั่นเอง จากนั้นเราก็ไปจับคู่กับอุปกรณ์ของเราได้ครับ สมมติผมเปิด MacBook เนี่ยอ่ะก็ เข้าไปตัวบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อคีย์บอร์ดเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ 1 ของเรา ถ้าเราจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ 2 ที่ 3 ก็ทำซ้ำแบบเดิมก็คือกดปุ่ม คีย์บอร์ดเบอร์ 2 ค้างไว้ 5 วินาทีไฟกระพริบไปเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้เวลาเราใช้งานนะครับ สมมุติเราใช้งานกับอุปกรณ์แรกอยู่ เราจะสลับไปใช้อีกอุปกรณ์หนึ่งก็ง่ายๆ กดปุ่มบลูทูธเลข 2 แค่นั้นเอง มันก็จะสลับไปใช้อุปกรณ์ เบอร์ 2 แล้วนะครับ สมมุติเบอร์ 1เนี่ยผมเป็น MacBook Air นะ เบอร์ 2 ผมเป็น iPhone เบอร์ 3 ผมเป็นPC ที่เป็นแล็ปท็อปนะครับ ผมใช้งานกับ MacBook อยู่ดีๆเนี่ย อยากจะไปตอบคอมเมนต์ใน iPhone ก็กดเลข 2 เลย กดบลูทูธเลข 2 ปุ๊บ มันก็จะสลับจับคู่กับ iPhone ก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเองก็เชื่อมต่อแล้วประมาณ 2 วิไม่เกิน 3 วินะครับ การใช้งานเสร็จก็แค่พับเก็บเท่านั้นเองคีย์บอร์ดก็จะปิดเอง ง่ายๆ และสะดวกมากๆครับ มาพูดถึงการใช้งานบ้างว่าเป็นยังไงครับ อันดับแรกจะพูดถึง feeling ของการพิมพ์ก่อนเลย ถือว่า feeling การพิมพ์นี่โอเคเลยนะ เพราะว่าตัวปุ่มเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นกลไกแบบ scissor switch นะครับ มันจะไม่ใช่ปุ่มคีย์บอร์ดแบบ ถ้าใครเคยใช้คีย์บอร์ดพกพาส่วนใหญ่เนี่ย ปุ่มมันจะเป็นปุ่มยางนะครับ คือกดไปแล้วมันจะนิ่มๆยุบๆแป๊บหนึ่งอ่ะ ต้องกดบอกไม่ถูกนะ feeling การกดมันจะแบบ กดไปแล้วมันจะยุบๆอ่ะนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็น scissor switch เนี่ย เวลาเรากดเนี่ยมันจะมีแรงต้านนะเหมือนเป็นสปริงนะครับ พอเราออกแรงชนะแรงต้านถึงจุดหนึ่งเนี่ย ปุ่มมันก็จะยุบปุ๊บลงไปเลย มันมีลักษณะแบบ clicky เบาๆนะครับ feeling ในการกดเนี่ยถือว่าดีกว่าปุ่มยางมากเลย นะครับ แล้วก็เสียงเนี่ย ไม่ดังด้วย เสียงจะไม่ดังมากนะครับ แต่ว่าการที่จะบอกว่าเสียงไม่ดังเนี่ย มันจะต้องมีตัวช่วยนิดนึง คือคุณจะต้องวางคีย์บอร์ด บนผ้าหรืออะไรที่มารองนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมใช้ตัวที่เป็น desktop mat อยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ mouse pad ใหญ่ๆ ที่ปูแบบบนโต๊ะเลยนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดวางบนนั้นแล้วพิมพ์เนี่ย feeling การกดดีแล้วก็ เสียงก็น่าจะเงียบด้วยนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยตัวปุ่มอ่ะถึงกดไปตัวปุ่มมันก็ไม่ได้มีเสียงดังสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวกลไกของคีย์บอร์ด เนื่องจากคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นแบบพับนะครับ มันจะมีจุดที่เป็นจุดพับของมันเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณวางคีย์บอร์ด บนโต๊ะเพียวๆ โดยที่ไม่มีอะไรรองเลยเนี่ย เวลาคุณออกแรงพิมพ์นะครับ ไอ้ตรงที่เป็นจุดพับของมันเนี่ย มันอาจจะไปกระแทกโต๊ะทำให้เกิดเสียงดังได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณวางอยู่บน ผ้าหรืออะไรที่มาลองพิมพ์เนี่ยนะครับ เสียงมันจะค่อนข้างจะเงียบแล้วก็ feeling ในการพิมพ์ค่อนข้างจะดีนะครับ เดี๋ยวผมอัดเสียงไว้ให้คุณฟังว่า เสียงการพิมพ์เนี่ยเป็นประมาณไหนครับ ลองฟังดูครับ ลองฟังไปแล้วเป็นไงบ้างนะครับ ถือว่า ชอบไม่ชอบก็ลองตัดสินใจดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวคีย์บอร์ดเนี่ย มันจะไม่มีปุ่มภาษาไทยมานะครับ บางคนอาจจะมองว่าเป็นข้อเสียนะ แต่ผมมองว่านะครับเราสามารถหัดพิมพ์แบบสัมผัสได้นั่นเองนะครับ คือส่วนตัวผมเองเนี่ย ก่อนหน้าที่จะมีคีย์บอร์ดตัวนี้ผมก็มีคีย์บอร์ดมาหลายตัวแหละ แล้วก็คีย์บอร์ดส่วนใหญ่ที่ผมชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mechanical keyboard หรือ คีย์บอร์ดอะไรก็แล้วแต่ที่ผมชอบเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมชอบเนี่ย มันจะดันไม่มีภาษาไทยมาให้ด้วยนะครับ ผมก็แบบ ซื้อมาแล้วจะใช้ได้ไหมนะครับ ก็ กัดฟันซื้อมาเลย แล้วก็ไปหัดพิมพ์เลยครับ ก็คือ มันจะมีเว็บออนไลน์ให้เราฝึกพิมพ์อยู่แล้วภาษาไทยเนี่ย เราสามารถไปหัดพิมพ์ออนไลน์ได้นะครับ ผมไปหัดพิมพ์เนี่ยนะครับ ปกติ เวลาเราหัดพิมพ์ออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีบทเรียนนะ บทที่1ที่2 3 4แบบเยอะมากนะครับ เอาแค่เริ่มต้นแล้วก็บทที่1เนี่ย บทที่2นิดหน่อยเองเนี่ย ผมก็ยังสามารถ พิมพ์ได้คำส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วนะ ก็พิมพ์คำทั่วๆไปได้ โดยที่ไม่ต้องมองแป้นคีย์บอร์ดแล้วนะครับ ผมถือว่าการไม่มีภาษาไทยมาเนี่ยทำให้เรามีแรงจูงใจในการไปหัดพิมพ์ซะมากกว่า คือมองตรงนี้เป็นข้อดีแทนนะครับ แล้วก็เวลาเราหัดพิมพ์แล้วเนี่ยทำให้เราพิมพ์เร็วขึ้นแล้วก็เรียกว่าอะไรเท่อะ <laughs> เรียกว่าไง คือเราบางทีเราพิมพ์อะไรทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นด้วยนะ ผมว่าเป็นข้อดี นะครับ อีกจุดหนึ่งคือความถนัดในการพิมพ์นะครับ คือเนื่องจากว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ มันเป็นคีย์บอร์ดแบบขนาดเล็ก คือขนาดพกพาถึงกางมาแล้วก็ตามทีเนี่ย ขนาดมันก็ยังเล็กอยู่ การวางมืออะไรต่างๆเนี่ย อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะตอนแรก แต่พอเราหัดใช้ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ดีขึ้นนะ แต่ก็คงไม่ถนัดเท่ากับคีย์บอร์ดขนาด full size ขนาดใหญ่อย่างแน่นอน อันนี้คุณก็ต้องแลกมากับ ความสะดวกในการพกพานะครับ ได้อย่างเสียอย่าง อันนี้ต้องทำใจนะครับแล้วก็การพิมพ์ตัวอักษรบางตัวเนี่ย คุณจะต้องกดปุ่มฟังก์ชันควบคู่ไปด้วย อย่างเช่น ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็คือวงเล็บเปิด วงเล็บปิด วงเล็บแบบตรงๆอ่ะนะครับ แล้วก็ปุ่ม backslash นะครับ แล้วก็ตัวยกแคร่ของมันก็คุณจะต้องกดปุ่ม shift ด้วย ก็คือกดทั้งฟังก์ชันทั้ง shift พร้อมกันนะครับ ก็คือปีกกาเปิดปีกกาปิดนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดภาษาไทยก็คือตัวบอใบไม้ลอลิง ขอขวด อันเนี้ยคุณต้องกดปุ่มฟังก์ชัน ควบคู่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวยกแคร่ของมัน ก็คือคุณจะต้องกดปุ่มฟังก์ชัน Shift พร้อมกัน เช่นตัวถอดสันฐาน หรือตัวคอมมาคือตัววงลูกน้ำแล้วก็คอคนนั่นเองนะครับ คือสังเกตง่ายๆว่าให้ดูที่แป้นตัวอักษรเนี่ยที่เป็นสีฟ้านั่นเอง ก็คือคุณจะต้องกดฟังก์ชันควบคู่ไปด้วยนะครับ คือกดฟังก์ชันค้าง แล้วก็กดปุ่มปุ่มนั้นนะครับ มันก็จะได้ปุ่มที่มันโชว์อยู่ที่เป็นสีฟ้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องไปเรียกว่าไงจำนวนปุ่มมันน้อยอ่ะเขาก็เลยใช้วิธีกดปุ่มฟังก์ชันเพิ่มเพื่อที่ให้ปุ่มมันครบนะครับ มันก็เลยยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ปุ่ม Special Key อ่ะเท่าที่ผมไปทดลองใช้มาก็ใช้งานได้ดีนะ เช่นปุ่มเพิ่มแสงลดแสงอะไรเงี้ยนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆเนี่ย หรือกระทั่งปุ่ม screenshot อะไรเงี้ยนะครับ ผมใช้ใน Mac เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมลองใน Windows ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันทุกปุ่มเลยนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งใน iPhone เนี่ยก็ยังใช้ได้นะ capture หน้าจอเนี่ยใช้ได้เพิ่มแสงลดแสง เพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม Play Pause ข้ามเพลงไปข้างหน้าอะไรเงี้ยใช้ได้หมดทุกปุ่มเลย ซึ่งตัวนี้เราสามารถไปดูในคู่มือได้นะครับ ในคู่มือเนี่ยจะมีตารางบอกเลยว่า แต่ละระบบเนี่ยกดปุ่มแบบนี้แล้วเป็นทำหน้าที่อะไรนะครับ มีทุกฟังก์ชันทุกระบบให้ดูเลยไม่ว่าจะเป็น Android iOS Mac OS หรือ Windows นะครับ แล้วก็พูดถึงตัว Touchpad นิดนึง ตัว Touchpad นะครับก็ใช้งานได้ดีนะ ไม่ว่าคุณจะใช้นิ้วเดียวลากไปลากมาก็จะเป็น cursor เป็น pointer นะครับ แต่ 1 นิ้วก็เป็นเหมือนคลิกซ้าย แต่ 2 นิ้วก็เป็นเหมือนคลิกขวานะครับ แล้วก็ใช้ 2 นิ้ว scroll หน้าได้ด้วยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลง ทางนิ้วเป็นซูมเข้าซูมออกก็ใช้งานได้ คือพูดง่ายๆเหมือน Touchpad ในโน้ตบุ๊กเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถรองรับกับตัว iOS ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า iOS เนี่ยต้องเป็น iOS 14 ขึ้นไปนะครับ แล้วคุณจะต้องไปเปิดตัว Assistive Touch ด้วยนะครับ ผมทดลองใช้ใน iPhone นะ พอผมเปิด Assistive Touch ปุ๊บเนี่ย หน้าจอขึ้น cursor ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ cursor เนี่ยมันจะเป็นจุดสีเทาๆดำๆนะครับ ซึ่งอาจจะมองยากนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดคุณไปใช้อยู่บนพื้นผิวที่เป็นสีเข้มๆนะครับ อาจจะมองไม่เห็นตัว cursor นะครับ ก็แนะนำให้ไปที่ accessibility นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว pointer control นะครับ ไปเปลี่ยนสีมันนะครับ เปลี่ยนอย่างของผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ยเห็นชัดเจนแล้ว อันนี้ cursor คุณอยู่ที่ไหนเห็นชัดเจนเลยนะครับ คุณก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็เวลาเราแตะที่ตัว touchpad เนี่ยมันจะเหมือนเราคลิกที่หน้าจอ iPhone นะครับ แล้วเราเลื่อน cursor ไปเนี่ยก็เหมือนเราเลื่อนนิ้วนะครับบน iPhone เนี่ยเราอยากจะไปแตะตรงไหนก็แตะ touchpad ตรงนั้นเหมือนเราแตะไอคอนบน iPhone นะครับ แล้วก็ปุ่มข้างใต้ touchpad นะครับไอ้ปุ่มซ้ายเนี่ยถ้าเรากดค้างเนี่ยก็เหมือนเราแตะค้างที่หน้าจอ iPhone นะครับ อย่างผมอยู่หน้า Home Screen นะครับ ผมแตะค้างในที่ว่างๆเนี่ยก็เหมือนผม edit Home Screen นั่นเองนะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูได้ครับมาสรุปกันดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะตัวเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ฟังก์ชันก็ถือว่าครบๆเลยนะ มีทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็มีtrackpad ในตัวนะครับ พกพาสะดวกจริงเล็กจริงนะครับ แต่ก็แลกมากับความไม่ค่อยถนัดในการพิมพ์ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ส่วนตัวคิดว่านะครับเหมาะกับคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักซะมากกว่านะเพราะว่าการพิมพ์ภาษาไทยเนี่ย บางตัวเนี่ยต้องคอยกดปุ่มฟังก์ชันนะครับ เช่นตัวบอใบไม้ตัวลอลิง กดบ่อยๆ มันก็พิมพ์ลำบากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนตัวชอบที่วัสดุดีแล้วก็การเชื่อมต่อได้ถึง 3 อุปกรณ์พร้อมกันนะครับ ที่สำคัญนะ ราคาตัวนี้เนี่ย 1,990 บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหาคีย์บอร์ดพกพาตัวเล็กๆ ไว้ใช้กับพวก iPad iPhone ใช้งานนอกสถานที่บ่อยๆ ลองพิจารณาตัวนี้ดูครับ ผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้แล้วใต้คลิปนะเผื่อใครสนใจสั่งซื้อไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับใครดูรีวิวนี้แล้วก็ชอบสไตล์การรีวิวแบบผมนะครับที่ทดสอบใช้งานจริง แล้วก็มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ